ดูแล้วแก้ได้กับสายด่วนบริการ 1747 คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีป้องกันข้าวติดตู้นวด ซึ่งมีวิธีป้องกันอยู่ 3 วิธีหลักๆด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการตรวจสอบความพร้อมของตัวรถเกี่ยวของเราให้พร้อมทุกครั้งก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ และสิ่งที่สำคัญสภาพแปลงนาและสภาพข้าว ต้องมีการวางแผนให้ดี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าข้าวล้มไปกับน้ำหรือแปลงนาที่มีหล่ม ก็อาจจะเลือกวางแผนเก็บเกี่ยวข้าวที่เป็นข้าวตั้งก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวนะครับ วิธีป้องกันไม่ให้ข้าวติดตู้นวดนะครับ ให้เราดึงคันเกียร์หลักมาอยู่ตรงกลาง หรืออาจจะหยุดรถก่อนนะครับ เพื่อให้การทำงานของเครื่องยนต์ แล้วก็การทำงานของตู้นวด ให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพก่อน โดยสังเกตจากเสียงของเครื่องยนต์จะกลับมาทำงานได้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ก็สังเกต